สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิป รถจักรยานยนต์ Yamaha Fino i นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพา ท่านที่กำลังประกอบ ทางเฟืองโซ่ราวลิ้นนะครับอยู่นะครับ เราก็มาดูตำแหน่งของเขานะครับว่า ตำแหน่งเขาอยู่อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะ ใส่เฟืองโซ่ราวลิ้นนะครับเราก็มาดูตำแหน่งของจานไฟก่อนนะครับเนี่ยฮะ จะเป็นจุดตรงนี้ฮะเนี่ยเป็นขีดอยู่ตรงนี้นะครับ กับตำแหน่งตรงนี้นะครับ เขาต้องตรงกันนะครับเพราะว่า จุดนี้ก็คือจุด ที่ ลูกสูบขึ้นสูงสุดนะครับ ก่อนที่เรา จะ ใส่เฟืองแกนโซ่ราวลิ้นนะครับ นี่ก็คือทาง ฝั่งด้านด้าน แกนเฟืองโซ่ราวลิ้นนะครับ นะฮะตำแหน่งเขาก็อยู่ตรงนี้นะครับ จะมีตัวคำว่า สามสิบสาม เอส นะฮะอยู่ทางด้านบนนะครับ แล้วคือตำแหน่งเขาคือมี ตรงนี้นะฮะที่เป็นขีดอยู่นี้นะครับ เวลาเราใส่ ใส่ต้องให้มันตรงกันกับข้างในมันจะมีอีกอีกขีดหนึ่งนะครับอยู่ในรูในช่องนี้นะฮะ นะฮะ ก็ต้องตรงกัน ขีดที่อยู่ทาง ทางจานไฟนะครับกับ ตรงเฟืองโซ่ราวลิ้นตรงนี้นะฮะ ก่อนใส่เราต้องดูให้มันตรงกันก่อนนะครับ แล้วจึงค่อย ยิงน็อตตัวนี้เข้าไปนะครับ นี่ก็คือตำแหน่งนะครับที่ ผมได้ ลงใน YouTube ไว้นะครับเผื่อหลายๆท่านที่ ถอดออกมาทำเครื่องนะครับ แล้วลืมนะครับว่า ตำแหน่งเขาอยู่ตรงไหนนะครับก็สามารถมา เปิดดูใน คลิปนี้ได้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ตำแหน่งของเฟือง โซ่ราวลิ้นนะครับแล้วก็รวมไปถึงตำแหน่งจานไฟนะครับ ก่อนที่ จะประกอบ เฟืองโซ่ราวลิ้นในคลิปนี้นะครับ